ฝันร้ายแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ พี่ๆก็ฝันร้ายเหมือนกันเหรอคะ ไม่ต้องกลัวไปนะ หนูชื่อซิกค่ะทุกคน และนี่คือฝันร้ายของหนู ถ้าพี่ๆอยากจะรอดไปได้เนี่ย พี่ๆต้องทำตามหนูนะ อย่างแรกต้องปั่นไฟให้ประตูทางออกมันเปิดให้ได้ ซึ่งประตูจะเปิดได้เนี่ยต้องปั่นไฟถึง5เครื่องเลย และนอกจากนั้นระวังรอบตัวให้ดีล่ะ เพราะในฝันร้ายเนี้ยมันมีผีเยอะมากๆเลย แต่พูดเยอะๆแล้วก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะว่าพกของกินมาด้วย ทุกคนดูในมือหนูสิ อันนี้อร่อยมากเลยนะ หนูพกมาไว้กินตอนเผื่อหิวตลอดเลย ถ้าพี่ๆหิวอ่ะ ก็บอกหนูได้นะแล้วหนูแบ่งให้ครึ่งนึง ตอนนี้เปิดมาได้จะครึ่งนึงแล้ว หนูเมื่อยมากเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่วางเครื่องปั่นไฟไว้เตี้ยๆกว่านี้หน่อยอ่ะ ไม่เห็นใจเด็กกันบ้างเลยอ่ะ พี่ๆเรามาเล่นเกมกันดีกว่า พี่ๆรู้ไหมนอกจากหนูพกตุ๊กตานมหนูพกอะไรมาด้วย ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย หนูพก fan art มาด้วย เป็น fan art ที่พี่ๆส่งมาให้พี่ควีนอะ เพื่อนล้มไปแล้ว แต่ช่างมัน เรามาดู fan art กันดีกว่า สวยๆทั้งนั้นเลย พี่ๆวาดกันเก่งมากๆเลยนะ อย่างรูปนี้ก็น่ารักมากๆเลยอะดูสดใสสุดๆฮะ พี่มาท่าไปช่วยพี่ฟิโอน่าเหรอ ฮะทุกคนเดี๋ยวเราไว้มาดู fan art กันต่อนะ เดี๋ยวไปช่วยพี่ๆเขาก่อนหนูเจ็บสองกันเลยอะจะ warp หาใครดีนะ ใครนะที่โดนไล่อยู่ จากประสบการณ์แล้วเนี่ย ถ้าโคออมายิงช่วยเพื่อนเนี่ย และยังไม่มีใครนั่งสัก phase เขาต้องไล่โคออแน่เลย เพราะว่าโคออไม่มีปืนแล้วงั้นเรา warp กันเลยดีกว่า โอ้โห ทีวีมาอยู่อะไรใต้รถม้าเนี่ย อ้าว พี่โคอไม่ได้โดนไล่เหรอ เดาผิดเฉยเลยเรา ขอสิ่งหน่อยละกันนะจ๊ะพี่โคอหนูขี้เกียจปั่นและอ่ะทุกคนมาดู fan art กันต่อดีกว่า นี่ต้องอันนี้เลยแซ่บสุดๆ Devil Queen มาก แต่กีแซ่บไปแล้ว ต้องเอาหวานมาตัดอุ้ยหวานหวานน้ำตาลมิตรผลสุดๆค่ะรูปนี้ ยังไงขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาวาดให้ พี่ควีนเขาดีใจสุดๆไปเลยล่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ผีอะไรมาน่ะโอ้ย โอ้โห เฉียดหัวไปนิดเดียวเองพี่โคโอหลบเก่งมาก ได้เวลาไป support พี่ฟิโอน่าแล้ว ปั่นเสร็จสักที พี่ฟิโอน่าโดนนั่งไป phase หนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้กำลังโดนลุงนมสดไล่ล่าอยู่ หนูก็หิวหิวเหมือนกันนะ แต่หนูแพ้นมมาสิ โอ้ยโดนผีลุงนมสดฟาดหัวมาซะได้ พี่ฟิโอน่าพาหนูไปด้วยอ้าวเวลา cooldown อยู่เลย งั้นวางกระดาษ fan art ก่อนแล้วกัน ปัง พลัง fan art ช่วยชีวิต พี่ฟิโอน่าหนีไปให้รอดนะ พี่ฟิโอน่าไปขึ้นรถไฟแน่เลย โอ้จะโดนตีเทเลอร์ช็อคไหมน่ะ ระยะตรงนี้มันสิ่งได้ไหมเนี่ยพี่ฟิโอน่าหนูไปด้วยฮะเรามาได้จริง มาได้ไงวะเนี่ย โอ้นี่คือวิธีลักลอบขึ้นรถไฟเหาะนะคะเด็กๆทุกคนปฏิบัติการลับปฏิบัติการลับตอนนี้น้องซิกกำลังจะเข้าไปช่วยตัวประกันทุกคนโปรดปั่นไฟทุกคนโปรดปั่นไฟโอ้ยโอ้ยฉันแพ้นมอย่าสาดนมมาลุงโอ้ยลุงนมสดเอาตายนี่เอาตายนี่ตาย ในวันที่ดื้อพี่หมาเธอพี่หมาเธอมาช่วยแล้วใช่ไหม ถ้างั้นหนูไปก่อนละกัน หนีไปไกลๆดีกว่าเหมือนตอนนี้เขาจะไปเอาตัวประกันอีกแล้วพี่โนตันโดนยับยับเลยเราว้าไปหาพี่ฟิวนาดีกว่าพี่ฟิวนาทำอะไรพี่มาท่ามาด้วยไหมปังอ้าวปั่นไฟเหรอเหลือเครื่องเดียวแล้วต้องรีบปั่นแล้วพี่มาท่าน่าจะช่วยได้ละมั้งอีกไม่กี่อึดใจเราก็จะหนีไปจากฝันร้ายนี้ได้ทุกคนฮึบไว้นะพี่โนตันจะตายหายไปแล้วพี่มาท่าทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่ช่วยสักทีฮะ สุดท้าย ก็เสียพี่โนตันไปจนได้ไม่น่าส่งมือปืนตาเขไปช่วยเลย เราจะชิบหายกันหมด รีบหนีกันดีกว่าทุกคน
นั่นมันบทฉันโว้ยนางเด็กผี
หนูก็แค่พูดเผื่อไว้ก่อนนะเผื่อพี่ฟูนะเขาจะไปช่วยนี่เนี่ยกันไปช่วย <laughs> ลาก่อนนะโลกของฝันร้ายอะเด๋ เอ๊ะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ยโอ้ยถ้าหนีออกไปได้แล้วตานี้ยังไม่จบนะ ทุกคนเห็นในมือหนูไหม เห็นในมือหนูไหม จะเผาให้วอดวายเลยทำไมพี่นายเขาวิ่งหนีไปจากทางนี้เนี่ยไม่ได้มีผีใช่ไหม บ้าหรอกถ้ามีก็ต้องได้ยินแล้วเขาน่าจะไปปั่นที่บ้านเล็กมากกว่ามั้งอยู่ขอบแมปขนาดนี้มัน น่าจะไม่มีผีนะคะทุกคนจากประสบการณ์และ เอ๊ะ แกเป็นใคร แกเป็นใคร มาได้ยังไงนี่มันประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์เจอแม่งูหนูไม่อยู่ละ ไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งจับเด็กดูสิอันนี้มันก็เอาเด็กมาทรมานมาสอนให้ใช้ความรุนแรง อย่าทำกันเลยเราก็เด็กเหมือนกัน แน่จริงออกสิ มันสับร่างไปหาแม่งูแล้วงั้นเราหนีก่อนดีกว่า <laughs> จับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก ขอบคุณค่ะ โห สุดยอดไปเลยลุงจิ๋วหลิวตานี้เราคงจะรอดไปอย่างง่ายๆแน่เลยลุงจิ๋วหลิวช่วยปั่นไฟแบบช่ำแบบสับสุดๆแต่ว่าพี่นาอีฟกำลังต่อสู้กับแก๊งลักเด็กอยู่แน่เลยอะ ฮะ ทำไมเปลี่ยนเป็นพี่เชียร์ลีดเดอร์แทนซะแล้วเนี่ย งั้นเราไปช่วยพี่นาอีพิวดีกว่าจะได้ไปช่วยพี่เชียร์ลีดเดอร์อีกทีนึง ตานี้ต้องรอดสิแง่ๆมาค่ะเอ้า เอ๊ะพี่นาอีฟโดนไล่เหรออ่ะ ก็ไม่โดนนี่เอ้าพี่นาอีฟจะวิ่งหาผีทำไม พี่นายอีฟอย่าไปฮิวกันก่อนไปเอาฮิวไปติดฮิวกันก่อน สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าเครื่องสุดท้ายจะอยู่ตรงเก้าอี้พอดีนะคะ และพี่ลิลลี่หนีออกจากเก้าอี้มาได้ และเราก็ขอญาตสิงเพื่อหนีไปฮิว พี่ลิลลี่หนีไปฮิวสิโว้ยโอ้ยแต่ละคนในทีมนี้นี่มันฮิวยากฮิวเย็นจริงๆ โอ้ยแกจะอยู่ใกล้ผีทำไมไปฮิว ต้องให้บอกเนาะ นั่นลุงจิวหลิวรับกรรมแทนนะคะ เนื่องจากพยายามจะปั่นไฟ แก๊งลักพาตัวเด็กไม่ยอมให้ออกไปได้โดยง่าย จึงโซนเครื่องสุดท้ายตามภาษาแม่งู ส่วนดิฉันกับพี่ลิลลี่กำลังฮิวกันอย่างเมามัน และมีความหวังว่าจะรอดกันไปได้ แต่เราอยากจะรอดสิและเครื่องสุดท้ายมันก็อยู่ตรงนั้น ถ้าเราไม่ไปปั่นเราก็จะไม่รอด เอาล่ะ พี่ลิลลี่ไปหาปั่นที่อื่นก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะไปช่วยลุงจิ๋วหลิวเองเพราะเครื่องตรงนี้คงโดนโซนตายหาไปแล้วล่ะ เฮ้ย แต่ลุงจิ๋วหลิวทิ้งกระดาษไว้หน้าเก้าอี้นี่นะ ถ้าเราช่วยลุงจิ๋วหลิวได้แล้วเก็บกระดาษเราก็จะไปปั่น ลุงจิ๋วหลิวหนีไป โอ้ แต่ตอนนี้คงต้องปกป้องลุงจิ๋วหลิวก่อน โอ้โห เราไม่มีไถซะด้วยอ่ะเตือนทำไม โอ้เสียวบาดตูดไปนิดเดียวเอง กระดาษ FanArt ช่วยชีวิต มันต้องอย่างนั้นค่ะลุงจิ๋วหลิว ว่าแต่มันข้ามทันได้ไงวะเนี่ย แต่แก๊งรักเด็กเหมือนเขาจะ ไม่ตามแล้วหรือเปล่านะ หรือใช้ตัวอื่นตาม เอาล่ะ จังหวะนี้แผนเราเหมือนเดิมค่ะ ตามจับฉันไม่ได้หรอกตามจับฉันไม่โอ้โหพาหน้าฉันแบบว้าย มีผีมีเสือปะจระเข้ไม่ใช่มีลูกแม่งู เจอลูกแม่งูอีกตัวหนึ่งโอ้ชิบหาย ใครมันโดนคำสาปมันไม่ยอมแก้เนี่ย ปั่นมาตั้งนานจนจะเสร็จแล้ว ยังไม่มีใครลงสักทีเลยอ่ะงั้นขอใช้เลยละกัน บัตรเร่งเครื่อง เป็นไงล่ะ เก็บมาจากลุงจิ๋วหลิว สุดยอดไปเลยนะทุกคน ทีนี้เราก็จะหนีออกจากฝันร้ายได้แล้ว แล้วประตูเนี่ยมันจะสูงไปไหนเนี่ย ไม่เกรงใจคนเตี้ยบ้างเลยเคยยิงจนปวดขาไปหมดแล้ว เอ๊ะ เสียงหัวใจมาจากไหนอะ มาจากทางนี้ พี่นาอิฟหนูไปด้วย โอ้ my god ตาแดงมาเลย ไอ้พวกแกงรักเนี่ย โอ้โหพี่นาอิฟพุ่งแบบสุดยอดมาก นาอิฟดิฟไปเลย อย่างนั้นแหละพับไม้ใส่หน้ามันเลย ไอ้พวกแกงรักเด็ก มันจะมาพาตัวหนูไปอยู่ด้วยเนี่ยอ่ะมันไปละ เอา แล้วพี่นาอิฟไม่กลับไปเปิดประตูเหรออ่ะงั้นหนูไปเองก็ได้สงสัยเขาแกงรักเด็กไปลักพาตัวลุงจิ๋วหลิวต่อแน่เลย ไปกันค่ะทุกคน ถ้าเราเปิดประตูนี้ได้ เราต้องได้ออกแน่ๆเลย แต่ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ออก ก็อย่างที่บอกนะ เผาให้วอดวายแน่นอน ว่าแต่ไอ้แกงรักเด็กมันมายืนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มันกลับมาแล้ว พี่นายอิฟหนี โอ้โห พี่ไหนพี่น่าจะรอดแหละ แต่เรานี่สิ พี่ลิลลี่เราจะเอายังไงกันดีอะเราจะหนีออกจากฝันร้ายนี้ได้ไหม ไอ้แม่มดแห่งความฝันมันดักเราไว้ทุกทางเลย มันจะลักพาตัวหนูอีกแล้ว เอ้ามันเปลี่ยนเป้าหมายเอ้าไม่ มันไม่เปลี่ยน มันเอาหนูจริงๆ พี่ลิลลี่ พี่นาอีฟช่วยด้วยหนูจะออกไปจากฝันร้ายนี้ให้ได้ หนู sprint หนู sprint หนูขอสิงหน่อยนะ เอ้า เอ้ย สิงได้พอดีเลย เขาตีก่อนที่เราจะสิง และพี่นาอีฟก็พาหนูออกอย่างสวยงาม ครอก นอนหลับฝันดีได้สักที